ครับ สวัสดีครับ มาดู อี พี นี้ที่เกี่ยวกับการใช้งาน Dynamic Routing นะครับ ที่เป็น OSPF Protocol นั่นเองนะครับ ซึ่งซึ่งจาก lab ของเราก็จะมีเราเตอร์ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ อาร์ ศูนย์ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สอง นะครับ แล้วก็มี พี ซี หนึ่ง ตัว แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์อีก หนึ่ง ตัวนะครับ โดยใน lab ของเราก็คือใช้ Dynamic Route ที่เป็น OSPF ทำให้ พี ซี สามารถที่จะสื่อสารกับเซิร์ฟเวอร์ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ เราเตอร์นะครับ จาก lab ของเราก็คือ สองหกสองหนึ่ง นะครับ คลิกไปที่เราเตอร์เลยนะครับ แล้วก็เลือก สองหกสองหนึ่ง สามตัวนะครับ แล้วก็มี สองเก้าหกศูนย์ สองตัว สวิตช์ แล้วก็ พี ซี พี ซี โอเค เราเตอร์ศูนย์ต่อไปที่เราเตอร์หนึ่งนะครับ ผ่านพอร์ต ศูนย์ทับศูนย์ ต่อมาที่ ศูนย์ทับศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ทับหนึ่ง ต่อมาที่ ศูนย์ทับหนึ่ง นะครับ แล้วก็ต่อไปที่ switch port ศูนย์ทับหนึ่ง ต่อไปที่ switch port ศูนย์ทับหนึ่ง แล้วก็ พี ซี ต่อมาที่สวิตช์ต่อไปที่ พี ซี นะครับ เซิร์ฟเวอร์ต่อไปที่ พี ซี โอเค ไอ พี address ไอ พี ของ พี ซี เดี๋ยวผมขอใส่เบไว้หน่อยนะครับ สี่จุดสี่สี่จุดสี่สี่จุดสิบ ทับยี่สิบห้า เป็น ไอ พี ของ พี ซี นะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ ไอ พี เบอร์ ห้าห้าจุดห้าห้าจุดห้าห้าจุดสิบทับยี่สิบห้า โอเคส่วนขาตรง ที่เชื่อมต่อมาที่ เซิร์ฟเวอร์ จุดหนึ่งนะครับซึ่งเราจะทำเป็น gateway ให้กับเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง ส่วนขาของเราเตอร์สองที่ต่อไปยัง เราเตอร์ศูนย์จะเป็นเบอร์ สอง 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 จุด สอง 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 จุด สอง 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 จุด สองทับสามสิบนะครับ ขาตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่ง จาก โจทย์เรานะครับ ตรงนี้เป็นเบอร์ หนึ่ง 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 จุด หนึ่ง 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 จุด หนึ่ง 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 จุด หนึ่งทับสามสิบ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเบอร์ ทับ จุดสองทับสามสิบนั่นเองนะครับ ขาเราเตอร์ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าจะ เราจะกำหนดให้เป็น gateway ของ พี ซี นั่นเอง โอเค อันนี้ก็คือ อ๋ออีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งโอเคอันนี้ จากโจทย์คือเพิ่มการ์ดเข้าไปตัวหนึ่ง ต้องปิดเราเตอร์ก่อนนะครับ เราเตอร์จะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ ไปที่ Physical แล้วก็ Zoom in หน่อย แล้วก็ปิดแล้วก็เพิ่มการ์ดเป็น Ethernet นะครับ เอ็น เอ็ม ซี อี เข้ามา ปึ๊บอ่าโอเคแล้วก็เปิดไปเลย ก็ฝั่งนี้ด้วยครับ ปิดเราเตอร์แล้วก็เพิ่มการ์ดเข้ามา แล้วก็เปิดคืน โอเค แล้วก็ต่ออีกเส้นหนึ่งนะครับเป็น อี ที เอช หนึ่ง ทับศูนย์ หนึ่งทับศูนย์มาต่อที่หนึ่งทับศูนย์โอเค เดี๋ยวตรงนี้เป็นเบอร์นี้ เอาไว้ข้างล่างนะครับ โอเค ส่วนข้างล่างจะเป็นเบอร์ สามสามจุดสามสามจุดสามสามจุดหนึ่งทับสามสิบ อันนี้จุดสอง ทับสามสิบนะครับ เหตุผลที่เราต่อเส้นข้างล่างมาด้วย เราจะให้ดูว่า เราจะให้ดูว่า O S P F จะทำการเลือกเส้นทางไหน ในการที่จะเชื่อมต่อมาที่เซิร์ฟเวอร์นั่นเองระหว่างเส้นทางที่มี bandwidth หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec กับอีกเส้นทางหนึ่งก็คือ สิบ เมกะบิต per sec เราจะมาดูว่า O S P F จะใช้จะเลือกเส้นทางไหนในการส่งข้อมูลจาก พี ซี มาหาเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน อ่ะ ต่อมา จากแลบของเราคือให้ config ที่เราเตอร์ศูนย์ก่อน โอเค ข้างบน config ที่ interface ศูนย์ทับศูนย์ ไอ พี เบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งทับสามสิบ อ่า พิมพ์ no ไปก่อน enable config terminal นะครับ interface fast ศูนย์ทับศูนย์ก่อนเลย ไอ พี address หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่ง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 จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งทับสามสิบคือ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าจุดสองห้าสอง นั่นเอง ก็ no shutdown เปิดการใช้งานพอขึ้นมาแล้วก็ออกมา อีกขาหนึ่งเป็น สองสองสอง interface fast ศูนย์ทับหนึ่ง ไอ พี address สองสองสองจุดสองสองสองจุดสองสองสอง สองจุดหนึ่งทับสามสิบคือ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าจุดสองห้าสอง นั่นเอง แล้วก็ no shutdown นะครับ อ่า เรียบร้อย อันนี้คือ config ไอ พี address ให้กับ router ศูนย์นั่นเอง ต่อมา config ไอ พี ให้กับ อ่า interface ของ router อาร์ หนึ่ง โอเค ด้านซ้าย ก็เปลี่ยนเป็น ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง โอเค อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง มี สาม ขา สาม interface นะครับ เอฟ เอ ศูนย์ทับศูนย์ เอฟ เอ ศูนย์ทับหนึ่ง แล้วก็ อี ที เอช หนึ่งทับศูนย์ อันนี้มาลองทำทีละตัว ไปที่ ศูนย์ทับศูนย์ กันเลย config terminal interface fast ศูนย์ทับศูนย์ ไอ พี address หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดสองทับสามสิบ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าจุดสองห้าสอง นั่นเอง no shutdown เรียบร้อย เราไปที่ศูนย์ทับหนึ่ง Interface Fast ศูนย์ทับหนึ่ง ศูนย์ทับหนึ่ง ไอ พี เบอร์ ไอ พี address สี่สี่จุดสี่สี่จุดสี่สี่จุดหนึ่ง ทับยี่สิบห้า สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดหนึ่งสองแปด No shutdown โอเค Interface up ขึ้นมาแล้ว อีกขาหนึ่ง อี ที เอช หนึ่งทับศูนย์ อี ที เอช หนึ่งทับศูนย์ ไอ พี address สามสามสามจุดสามสามจุดสามสามจุดหนึ่งทับสามสิบก็คือ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าสอง no shutdown โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อาร์ หนึ่ง ต่อไปก็เป็น อาร์ สอง No enable config terminal interface fast อาร์ สอง ก็มีอยู่ สาม ขา สาม interface เหมือนกันนะครับ มี interface เอ เอฟ เอ ศูนย์ทับศูนย์ ศูนย์ทับหนึ่ง แล้วก็ อี ที เอช หนึ่งทับศูนย์ นั่นเอง เรามาเริ่มที่ ศูนย์ทับศูนย์ ไอ พี address ห้าห้าจุดห้าห้าจุดห้าห้าจุดหนึ่งทับยี่สิบห้า ก็คือ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดหนึ่งสองแปด no shutdown แล้วก็ออกมาเข้าไปที่ interface ต่อไปเลย ศูนย์ทับหนึ่ง ไอ พี address ศูนย์ทับหนึ่ง ก็คือ สองสองสองจุดสองสองสองจุดสองสองสองจุดหนึ่งจุดสอง ทับสามสิบ ก็คือ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าจุดสองห้าสอง นั่นเอง เสร็จแล้วก็ no shutdown โอเค interface up แล้ว อีกอันหนึ่ง interface อี ที เอช หนึ่งทับศูนย์ ไอ พี address สามสามจุดสามสามจุดสามสามจุดสอง สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าจุดสองห้าสอง no shutdown เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้สถานะของพอร์ตเราเตอร์แล้วก็สวิตช์อ่า up ละ เป็นสีเขียวหมดแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นขั้นตอนการเซต ไอ พี ให้กับเราเตอร์นั่นเอง เดี๋ยวมาเซต ไอ พี ให้กับ พี ซี กันบ้างนะครับ พี ซี ไปที่ Desktop แล้วก็ ไอ พี ก็คือ ซี ซี จุด ซี ซี จุด ซี ซี จุดสิบ ทับยี่สิบห้า คือ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดหนึ่งสองแปด Gateway ก็คือ ซี ซี จุดหนึ่ง นั่นเอง ก็คือเป็นขา interface ของเราเตอร์นั่นเอง เซิร์ฟเวอร์ก็ ไอ พี เบอร์ ห้าห้าจุดห้าห้าจุดห้าห้าจุดสิบ นะครับ ทับยี่สิบห้าคือ สองแปด นั่นเอง Gateway ห้าจุดหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ขอดู ไอ พี พี ซี แล้ว โอเค ถูกต้อง นี้ก็คือขั้นตอนการเซต ไอ พี ให้กับ เราเตอร์ อ่าเสร็จหมดละ นี้เรามา test ดูก่อนว่า เรา config ไอ พี ให้กับ interface router ถูกต้องไหม ลองใช้ พี ซี ping ไปที่ขา สี่สี่จุดหนึ่ง ดูก็ได้ครับ สี่สี่จุดสี่สี่จุดสี่สี่จุดหนึ่ง โอเค พี ซี ping มานี่ได้ละ แสดงว่าถูกต้องแล้ว อ่าเซิร์ฟเวอร์ ping ไปที่ขาเราเตอร์ดู อ่า ping ห้าห้าห้าเอ้ยห้าห้าจุดห้าห้าจุดห้าห้าจุดหนึ่งนั่นเอง โอเค เซิร์ฟเวอร์สามารถ ping มาที่เราเตอร์ขานี้ได้แล้ว ถูกต้องนะครับ อ่าลองเอาเราเตอร์ ping ไปหาเราเตอร์ตัวอื่นดูนะครับ ออกมาอยู่ enable mode นะครับ ping ไปที่อ่าเราเตอร์หนึ่งดู หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดสอง โอเค ping ได้ ping มาที่เราเตอร์สองดู สองสองสองจุดสองสองสองจุดสองสองจุดสอง โอเค ถูกต้องนะครับ สามารถ ping ได้ อ่ะ test เพียงเท่านี้ก็ ตรงนี้ก็คือก็น่าจะ set ไอ พี ถูกต้องแล้ว หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเราไม่ได้ add routing ให้กับ เราเตอร์ เพราะฉะนั้น พี ซี ศูนย์ กับ พี ซี server เนี่ย ไม่สามารถสื่อสารกันได้แน่นอน ลอง test ดูก็ได้ครับ ping ที่เซิร์ฟเวอร์เลย ห้าจุดห้าห้าจุดห้าห้าจุดสิบ อ่า destination host unreachable นะครับ ไม่สามารถที่จะ วิ่งไปหาเซิร์ฟเวอร์ได้นั่นเอง โอเค เรามาทำการ config routing ให้กับ เราเตอร์กันนะครับ โดยใช้โปรโตคอล โอ เอส พี เอฟ นั่นเอง ไป config ที่เราเตอร์ศูนย์กันเลย เราเตอร์ศูนย์ config terminal router โอ เอส พี เอฟ สองร้อย สองร้อย นี่เป็น process ไอ ดี นะครับ process ไอ ดี ซึ่งใน lab นี้จะยังไม่ได้ ใช้งานในตัวเลขนี้ เพราะฉะนั้น กำหนดตามโจทย์ก็ได้ครับ สองร้อย ไปก่อน โอเค แล้วก็ประกาศ network เลย network ที่อยู่กับ interface ของเราเตอร์ศูนย์นั่นเอง ก็คือมี หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ ทับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ทับสามสิบ ทับ สามสิบ คือมี host ได้ทั้งหมด มี ไอ พี range ต้องบอกว่า ไอ พี range ทางการก็คือจาก หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ ไปจนถึง สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้น ใน OSPF เนี่ย จะใช้เป็น wildcard นะครับ ก็คือ จะใส่จำนวน host จุด เมื่อกี้บอกว่า ไอ พี range ก็คือตัวสุดท้ายคือจุดสามนะครับ ฉะนั้นก็จะใส่เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะ ใส่เป็นลักษณะที่เป็น wildcard นะครับ ไม่เหมือน ในรูปแบบที่เป็น subnet mask ที่เป็น สอง ห้าจุดสอง ห้าจุดห้าจุดศูนย์จุดหนึ่งสองแปด อะไร จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าเน็ตอ๋อโทษที ใส่ area area เป็น area ศูนย์นะครับ ใน lab เราเป็น area ศูนย์แล้วกัน ต่อมาอีก network หนึ่ง สองสองสองจุดสองสองสองจุดสองสองสองจุดศูนย์ จากโจทย์ก็คือทับสามสิบเหมือนกัน ไอ พี range ก็คือตั้งแต่ สองสองสองจุดสองสองสองจุดสองสอง นับอีกศูนย์แล้วก็ไปถึง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นก็จะ wildcard เราคือจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุด จุดสาม area ศูนย์ area ศูนย์นั่นเองนะครับ แล้วก็ สามารถ enter ไปได้เลย เรียบร้อย อันนี้ก็คือเป็นการ add ประกาศ network ที่อยู่ในเราเตอร์ของ ของตัวเอง ก็คือ ฝั่งของเราเตอร์ อาร์ ศูนย์ ก็คือมีสอง network ก็คือมี network network ที่เป็น หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ ทับสามสิบ กับอีก network หนึ่งก็คือ สอง สอง สองจุดสอง สอง สองจุดสอง สองจุดศูนย์ ทับสามสิบ เหมือนกัน ใส่เป็น wildcard ก็คือเป็น ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดสาม นั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้เรียบร้อย ต่อมา ไป config ที่เราเตอร์ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ฝั่งนี้ อาร์ หนึ่ง มีทั้งหมดสาม network นะครับ ออกมาก่อน โอเคเราเตอร์ OSPF สองร้อย process ซี ดี สองร้อย นะครับ แล้วก็ ใส่ network ไปเลย ตัวแรกของ หาเราเตอร์หนึ่งก็คือ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง จุดศูนย์ทับสามสิบ เช่นกัน ไอ พี range ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดสาม แล้วก็ใส่ area ให้อยู่ area เดียวกันนะครับ กรณีของ lab เรา เราเตอร์ทั้งสามตัวจะอยู่ใน area ศูนย์ อ่าเรียบร้อยในหนึ่ง network แล้ว อีก network หนึ่ง network อ่า สามสามจุดสาม สามจุดสามสามจุดศูนย์ เข้า enter ก่อน network สามสามจุดสามสามจุดสามสามจุดศูนย์ ทับสามสิบเหมือนกันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดสาม อยู่ใน area ศูนย์เหมือนกัน โอเค อีก network หนึ่ง สี่สี่จุดสี่สี่จุดสี่สี่จุดศูนย์ ทับยี่สิบห้า ทับยี่สิบห้าเพราะฉะนั้น host ที่เป็นไปได้ก็คือ ไปจนถึงหนึ่งสองเจ็ดนั่นเอง หนึ่งสองเจ็ด แต่ถ้าเป็นหมายเลข network ก็คือเป็น ถ้าเป็น subnet mask ทับยี่สิบห้าก็คือเป็น สี่สี่จุด โทษทีสองห้าห้าจุดสองห้าจุดสองห้าจุด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปด แต่ถ้าเป็น wildcard คือ เริ่มนับที่ศูนย์เพราะฉะนั้นเริ่มนับที่ศูนย์ไปจนถึงหนึ่งสองเจ็ดก็คือมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนั่นเอง ที่คิดง่ายๆนะครับ area ศูนย์ปึ๊บอ่าเรียบร้อย ใส่ไปแล้วสาม อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยสามสามสี่สี่ ทั้งสาม network เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อมาไปที่เราเตอร์ อาร์ สอง สาม network เหมือนกัน อ่าเราเตอร์ OSPF สองร้อย network สองสองสองจุดสองสองสองจุดสองสองสองจุดศูนย์ ทับยี่สิบห้าคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์จุดสาม area ศูนย์ ให้หนึ่ง network สามสามจุดสามสามจุดสามสามจุด ศูนย์ สามสามทับสามสิบเหมือนเดิมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์จุดสาม area ศูนย์ ทับสามสิบนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วก็ อีก network หนึ่ง ห้าห้าจุดห้าห้าจุดห้าห้าจุด ศูนย์ ทับยี่สิบห้า ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด area ศูนย์นี่เอง เจ็ด area ศูนย์ ก็ enter ไปเลย อ่าเรียบร้อย ขอ write mem ไว้ก่อนนะครับโอเค ขอ write mem ตัวนี้ปุ๊บ write mem โอเค เรียบร้อย นี่คือเรา config อ่า routing O S P F ให้สำหรับเราเตอร์ สาม ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะที่เรามาดู การ วิธีการคำนวณ Wildcard เมื่อกี้หน่อยครับ เอาแบบหลักการง่ายๆแล้วกันนะครับ เช่น หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งทับสามสิบ หมายเลข network ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ ทับสามสิบก็คือ สอง ห้า ห้าจุดสอง ห้า ห้าจุดสอง ห้าจุดสอง ห้า สอง สอง ห้า สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราคำนวณออกมา ก็คือทับสามสิบเนี่ย จำนวน length จำนวน length นะครับ ไม่ใช่ว่าจำนวน host ที่จำนวน ไอ พี ที่เอาไปใช้ได้นะครับ จำนวน length ของทับสามสิบเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ไปจนถึง สามนั่นเอง สาม แต่จริงๆก็คือ ไอ พี address ใน subnet นี้เนี่ยที่เราไปใช้งานได้ก็คือ จุดหนึ่ง กับ จุดสองนั่นเอง จุดหนึ่งกับจุดสอง แต่จริงๆคือ range มันมีทั้งหมด ถึงสามนะครับ เพราะฉะนั้น wildcard ก็คือให้เราใส่เป็น ตัวสุดท้ายเลย เพราะฉะนั้น wildcard มันจะกลายเป็นว่า จำนวน host นั่นเองก็คือ ศูนย์จุดสาม ก็คือข้างหลังนี่คือเป็นจำนวน R range ของ subnet นั้นเองนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือ network เป็นวันนี้แล้วก็ subnet มาเป็นอย่างนี้แล้วก็ดูว่า สามารถใช้งาน range ไอ พี อยู่ที่เท่าไหร่ หรือเอาง่ายๆนะครับ เอา เอาอะไรไปบวกกับตัวข้างหลังเนี่ยอย่างเช่นสองห้าสองเนี่ย ยังขาดอีกสามถึงจะเป็นสองห้าห้าก็ ข้างหลังก็จะเป็นสามเลย คิดง่ายๆนะครับ ง่ายๆหรือ อ่าถ้าเป็นทับ ทับยี่สิบห้านะครับ ทับยี่สิบห้าอันนี้มันจะเป็น หนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปดเพราะฉะนั้น เอาอะไรไปบวกหนึ่งสองแปดได้สองห้าก็ง่ายๆเลยก็คือหนึ่งสองเจ็ดนั่นเองนะครับ ฉะนั้น wildcard เราก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์ จุด ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ดนั่นเองสำหรับ subnet mask ที่เป็นทับยี่สิบห้านั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีคำนวณง่ายๆ ครับ อ่ะทีนี้เสร็จแล้ว ต่อไปเราลองมาดูว่า routing protocol โอ เอส พี เอฟ ของเราเนี่ยทำงาน ถูกต้องหรือยัง ไปดูที่เราเตอร์อันหนึ่งก่อน Show ไอ พี route เลย โอเค แล้วก็จะดู O นี่ครับ O ก็คือเป็น routing ที่ ถูก add โดย O S P F protocol นั่นเอง แสดงว่ามีละเข้ามาแล้วก็คือ ห้าสิบห้า คือฝั่งขวานั่นเอง ถูก ออยู่ใน routing table ฝั่ง router หนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นมัน แลกเปลี่ยน routing กันแล้วนะครับ ดูฝั่ง อาร์ สอง บ้าง show ไอ พี route อ่ะมี O มาละ มี ซี สี่ ก็คือวง ฝั่งซ้าย ก็มี หนึ่งหนึ่ง ก็คือวงตัวนี้ ของเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง ฉะนั้น ดูจากตรงนี้แล้วก็ น่าจะถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวทางนั้นเดี๋ยวลอง อ่า ping ดูกันเลยง่ายๆ ping ไปหาเซิร์ฟเวอร์เลย เมื่อกี้เรา ping ไม่ได้นะครับ ลอง ping อีกที อ่า สังเกตว่าเราสามารถที่จะ ping ไปหาเราเตอร์ได้แล้ว ทีนี้ เราจะมาพิสูจน์ว่า เมื่อกี้ก็บอกว่า O S P F เนี่ยมันจะเลือกเส้นทาง ที่ดีที่สุด ถ้าถ้าเป็นลักษณะโจทย์ของเราแลบของเราเนี่ย ขึ้นไปข้างบนก็คือเป็นร้อยเมกะบิต per sec น่าจะเป็นเส้นทางที่มี bandwidth ที่เยอะหน่อย ก็น่าจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ลองดู tracert ห้าห้าจุดห้าห้าจุดห้าห้าจุดสิบปึ๊บ โอเค พี ซี วิ่งมาที่เราเตอร์ อาร์ หนึ่ง ก็คือ ซี ซี จุด ซี ซี จุด ซี จุด หนึ่ง มาตรงนี้ แล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนเลย หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่ง ทับ ก็คือเราเตอร์ อาร์ ศูนย์ แล้วก็วิ่งมาที่ข้างล่างเราเตอร์ อาร์ สอง แล้วก็ไปที่ เซิร์ฟเวอร์ โอเค เพราะฉะนั้น O S P F ก็คือเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดคือขึ้นไปข้างบน เนื่องจากว่า มี bandwidth ที่เยอะกว่าข้างล่างที่เป็น สิบ เมกะบิต per sec นั่นเอง ถึง สิบ เท่า ครับ อันนี้ก็ เป็นการ config Dynamic Routing เป็น O S P F นั่นเองนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะ สะดวกเลยแล้วก็ มีการเลือกเส้นทางโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ